ไฟเดินเพื่อลงมา
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังอยู่ที่โรงเรือนนะคะ โรงเรือนเลี้ยงไก่ระบบปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของ ฟาร์มส.วสุธรฟาร์มกันนะคะ ว่า ฟาร์มแห่งนี้มีความเป็นมายังไงนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวันชัย
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของฟาร์มนะคะ ฟังเสียงไปก่อนยังไม่ออกสื่อนะคะ เดี๋ยวให้โรงเรือนเสร็จเรียบร้อยเห็นว่าจะออกสื่อนะคะ ค่ะ ก็ยังไงคะถึงได้มา ทำเลี้ยงไก่ ได้ลาออกจากพนักงานแบงค์นะคะ ก็มาเลี้ยงไก่ มาสร้างโรงเรือนไก่ระบบปิดค่ะ ขอทราบว่ามีแนวคิดยังไงถึงได้มา ทำ เลี้ยงไก่อะคะ เลี้ยงไก่เนื้อนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อ
การเลี้ยงไก่เป็นการ สร้างรายได้เสริมอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ เหมือนเรารับจ้างเลี้ยงเราไม่ต้องไปหาตลาดอะไรเอง
ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะ
ไม่มีตลาด
หา ไม่มีตลาดนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้มีตลาดแน่นอนที่
ใช่
เราได้ทำผูกเขาเรียกว่าผูกสัญญาหรือว่าอะไรนะคะ
มีสัญญาตกลงกัน
ว่ากับบริษัทว่าเราจะสร้างโรงเรือนแล้วเลี้ยงไก่ แล้วก็บริษัทก็จะนำไปขายให้เรา อันนี้การตลาดจะแน่นอนแต่แล้วกำไรนะกำไรเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ก
ต่อตัวสมในฟาร์มขนาดนี้ก็คือเป็นฟาร์มขนาดกลางใช่ไหมคะ
็ ใช่ครับ
เลี้ยงไก่ด้วยประมาณกี่ตัวทั้งหมด
ขนาด 16,000 ตัวครับ
16,000 ตัวนะคะ แล้วก็สมมติว่า 45 วันเราสามารถจับไก่ได้ก็ กำไรตัวละโดยประมาณถ้าไก่ไม่ตาย
โดยประมาณอยู่ในช่วง10 บาทถึง15 บาทนะครับต่อตัว
10 บาทถึง 15 บาทก็คิดว่าหมายถึงว่าค่าอาหารค่าอะไรหักหมดเรียบร้อยแล้ว
หักไปแล้ว ใช่ครับ
ก็ เอาตีว่า10,000ก็ถ้า10,000กำไรตัวละ
10 14 บาทสมมติ14 บาท
อ๋อ ก็ประมาณ
ก็ 140,000
1 ถึง 2 แสนต่อรอบประมาณ140,000ต่อรอบ อันนี้คำนวณคร่าวๆนะคะ คำนวณคร่าวๆที่ว่าเราสามารถเลี้ยงระบบปิดเนี่ยไก่ไม่ตายนะคะ ก็กำไรแน่นอนถ้าไก่ไม่ตายนะคะ แต่รอบเลี้ยงแค่ 45 วันนะคะ ที่เราไปศึกษาด้านวิชาการมาเนี่ยก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเลี้ยงไก่นะคะ เพื่อนๆที่อยากจะลงครั้งแรกก็มาสามารถศึกษาได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ ในโรงเลี้ยงไก่เนื้อระบบปิดนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ลูกไก่นี่บริษัทเอามาให้ไหมคะ
เอาไม่หมดเลยครับอาหารลูกไก่สารเคมียาเคมีต่างๆ
ค่ะ พวกยาฆ่าเชื้อค่ะ ยาฆ่าเชื้อหลังจากเราปิดฟาร์มนะคะ แล้วก็ หลังจากเราปิดฟาร์มก็จะ ฆ่าเชื้อฟาร์มแห่งนี้นะคะ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะนำเสนอ ถ้าหลังจากโรงเรือนเสร็จแล้วเริ่มเลี้ยงไก่นะคะ ท่านใดที่ต้องการเลี้ยงไก่นะคะนี้จะบอกเป็นข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นเองนะคะ ในการนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะนำเสนอความก้าวหน้าของโรงเรือนเลี้ยงไก่ให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ส.วสุธรฟาร์มด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ